น่าจะมีการพูดผิดนะ
ใครไอ้สัตว์
เออจากนั้นก็เดินต่อไป
ว้ายก็ชนะมา
คลิปนี้ก็อาจจะมีพูดผิดเยอะหน่อยนะ
แน่นอน
เพราะว่าผม ก็ไม่ได้อาบน้ำแหละ พี่โอ้โหรถนี่ก็กระเร่งกระโดนเหลือเกิน
ให้เจ้าพันนะครับความเป็นของเขาได้เน่นโอ้ยอะไรเงี้ย
ประมาณ สิบสามวิจะจะทันไหมเนี่ย
กลัว
กับไอ้เจ้ารถของเราคันนี้เนี่ย
อีกแค่หอใครจะตายใครจะไปใครจะตาย อ่า
โอ้โหรีบแล้ว บินก็บินไม่ติด
มันง่ายจะเลยทุกคนน้องทำไหนเป็นมาคอมเมนต์มา
โอเคท่านผู้ชมชนะแล้ว
ใครมีโปรเกมนี้ไหม
ก็ผมก็เอาธงมาใส่แล้วนี่ทำไมผมยังอยู่อันดับนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ๊ย
ต่อนะคะท่านผู้ชมอะไรต้องเจ
ไฟไฟจะกู
skin โฆษณาไหนไม่รู้
โอ้ย ขู่แพ้
อะไรเนี่ย โอเคท่านผู้ชมไล่ต่อ
ปัน ผมชนะโอ้ ผมชนะทุกคน
โอเคท่านผู้ชมไอ้นี่ก็เป็น skin ใหม่
ผมชนะโอ้ยเอเอเอโอยูทุกคน
ที่น่าจะออกปีที่แล้วนั่นแหละ
ไปเจอกันแบบ
ถ้าผมเอา skin นี้ไป ใช้ดีกว่าผมไม่ค่อยคุ้น
S E I O S
คือเอา
เราสุ่มเรามาสุ่มตัวละครกันดีกว่าน้องคน
ไทยก็ได้ค่ะบางทีว่าเงินชุดอะไร
เอา
นี่แหละนี่แหละ
เราสุ่มสุ่มสุ่ม
เดี๋ยวท่านผู้ชม
เซตตัวนะที่มันจะเท่ขอตัวโอ้ไอรอนแมนทุกคน
ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยว
ผมไอรอนแมนโอ้ย
เปลี่ยน skin ดี
กัปตันอเมริกาเหรอครับขอใช้ไอรอนแมนก่อนนะครับมันนอนทุกคน
เอา skin นี้เปล่า skin นี้เนี่ย ไม่เอา skin Among Us ให้ดูเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอโยโน
มันแบบไม่ค่อยน่าไม่ค่อยดูดีนะ
ว้าย
โอเคค่ะท่านผู้ชม